สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่บางโอน กุ๊บกุ๊บขเนียทุกท่านครับ วันนี้ความจริงมันก็ได้เปิดเผยขึ้นมาให้สิครับ ดำ กะขายของ ออกเบนซ์เลยเหรอ ทำไมราคามันขนาดนั้น ดำ หืม โอ้โห เอฟ ซี ครับ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังครับ เอฟ ซี ครับเนาะ <coughs> ล่าสุด เอฟ ซี ครับนะ แชทหลุดครับ แชทหลุด เอฟ ซี ครับ โอ้โห สนุกนะครับนะ ความจริงเปิด ราคาเปิด นะครับ ทุกท่านครับ ความจริงเปิด ราคาเปิด โอ้ยดำ ทำไมมึงขายของขนาดนี้ดำเอ้ย ทำไมไม่มีฟาร์มที่จะ นะสิครับ นึกคิดบ้าง คือวันนี้คือขายของเยอะมากเลยนะ ราคาแพงมากเลยนะ รับมาตัวกี่บาทเองดำ อืม ตอนนี้สิครับ เป็นสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก นะครับ สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่ว่าอย่างว่าครับสิครับ จริงๆแล้วนะครับนะ จระเข้เนี่ย เขาก็ไม่อยากจะไป นั่นอะไรเรื่องนี้มากมายหรอก แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อ อีบานนะพาพัง พี่เข้าใจว่ายานพาพัง วันนี้ความจริงมันเลยปะเอ้ย วันนี้ความ อุ้ย วันนี้ความจริงมันเลยปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะครับพี่ครับนะ เรื่องราคา อะไรอย่างเงี้ยสิครับ เรื่องราคาอย่างเงี้ยนะครับนะ ซึ่งเรา เรา คือ เราอึ้งเลยอะนะครับ กางเกงเนี่ย กางเกงช้างเนี่ย หรือว่ากางเกงหลายๆอย่าง หลายๆตัวเนี่ย คือส่ง หกสิบห้า บาทอะ คือ เอามาขาย สองห้า มันเกินไปปะทุกท่าน ผมถามหน่อย อืม นี่ครับ แชทหลุดสิครับเนี่ย แป๊บนะ แชทหลุดนะครับเนี่ย เอฟ ซี ผมอ่านให้ เอฟ ซี ฟังนะ ที่ ที่แม่กาดำ เอาประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าสินค้าที่ร้านมี เยอะค่ะ ลูกค้าจะดูเพิ่มเติมไหม แม่ กาดำยังซื้ออยู่ไหมตอนนี้ น่าจะประมาณเดือนละครั้งค่ะ เห็น แม่กาดำขับรถไปเองค่ะ รู้กันเหรอคะ ปกติขับไปเหรอคะ มีบริการขนส่งไหมคะ คือที่ดำขับรถไปเนี่ยนะ หนึ่ง มี เอฟ ซี จ่ายค่าน้ำมันให้ สอง มี เอฟ ซี จ่ายค่าเสื้อผ้าให้ อีนี่ได้ขึ้นทั้งร่องเลยอ่ะ เอฟ ซี ใช่ครับคือมึงได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยอ่ะ มึงกะเอาทุกเอาทุกเอาทุกอนูเลยคือแบบ คือ สุดยอดไอ้สี่ครับมึงแล้วของมึงเอามาราคาเนี้ยมึง มึงปล่อยไปแพงมาก เขาขายกันร้อยยี่ร้อยห้าก็เกินจะทนแล้วนี่มึงขายแบบโอ้โห เอฟ ซี ครับผมเห็นแบบ แล้วของมึงอืมนี่แหละคือสาเหตุที่ขับไปเอาเอง หนึ่งคือได้ค่าน้ำมัน ผมเข้าใจแล้ว ทำไมต้องขับไปนู่นขับไปนี่ขับไปนั่นคือได้ค่าน้ำมัน นะได้ค่าน้ำมัน จาก เอฟ ซี แม่แม่ นะ แล้วก็มีแม่แม่จ่ายเงินให้ด้วยโอ้โหมึงได้ขึ้นทั้งร่องเลย อย่างนี้ต้องสคบนะครับ อย่างนี้ต้องร้องสคบนะ คือขายของมันแพงเกิน อืม ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบว่า คือจะพูดยังไงอ่ะ เอฟ ซี ผมสงสาร เอฟ ซี เขานะ ผมสงสาร เอฟ ซี เขานะ ที่ ไป หลงคารมแล้วก็ไปหลงเป็นเหยื่อ ตอนนี้ผมมองว่า เอฟ ซี เป็นเหยื่อนะครับ เอฟ ซี ดำเป็นเหยื่อ จริงๆผมมองงั้นเลย โอ้ ได้แม่ ผมมองว่า เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ของดำเป็นเหยื่อ จระเข้ก็เลยเปิดความจริงให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ได้รู้กันครับว่าเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เข้าใจไหมครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยมันมันมันไม่ยากหรอกครับ วันนี้มันก็โป๊ะแตกแล้ว เป็นที่เหมือนร้อยเอ็ดพูดอะ พระขม้าหมักโคลนเห็นปะร้อยเอ็ดรับมาไม่เท่าไหร่เองดำไปขายโอ้โหไปขายแบบ สุดยอดอะคือ ขายของเกินราคามันเกินไป เอฟ ซี ครับมัน มันมันไม่ได้อะความจริงมันเปิดแล้วเนี่ยมาใหม่ชลาวันนะครับเนี่ย เปิดแชทหลุดมาทำไงเนี่ยนะครับนะ จริงป่ะ เออเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะผมบอกเลยว่า ผู้หญิงคนนี้ครับสุดยอดมากครับ ผมบอกเลยครับว่า เห็นแก่ได้มากๆคือมึงขายเกินกำหนดอ่ะคือมึง มึงเอาราคามากเกินไปอ่ะ นะ คือมึงกะว่า ผมแบบ สงสาร เอฟ ซี มากๆเลยที่แม่งไป ไป นะครับไปช่วยเหลือนะครับนะ อืม นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นสิครับเนี่ยการที่ไปบูลลี่สินค้าคนอื่นนะครับ นะการที่ไปบูลลี่สินค้าคนอื่นน่ะ แล้ววันนี้เป็นไงครับ เป็นไง มึงนี่แบบเอาทุกช็อตนี่ก็คือสันดาน นะครับ นะครับ เนี่ยนี่คือครับคือ นี่คือสันดานของอีดำนะสิครับคือแบบพูดง่ายคือ กูไม่สนใจ กูไม่แคร์ นะครับ เออ กูไม่สนใจกูไม่แคร์ นะครับ กูจะ ขายอย่างเดียวกูจะโกยอย่างเดียว กูจะโกยจากแม่แม่อย่างเดียวนี่แหละอีผมแดงถึงถอยไงกูบอกแล้วนะครับนะ คือมึงมึงเอาขนาดนี้ผมแดงมันเลยไม่อยู่ด้วยไง นะครับ นะครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับนะฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับนะฝาก เอฟ ซี ของอีดำด้วย ถอยได้ถอยครับถอยได้ถอยถ้าคุณไม่ถอยคุณก็ตกเป็นเหยื่อแบบนี้ นะครับ คุณก็ต้องโดนเอาเปรียบแบบนี้ตลอดไป นะครับนะก็ฝากให้คุณคิดพิจารณาด้วยอะไรที่คุณถอยได้คุณถอยซะนะครับอ่ะโอเคครับนิทานครับนิทาน